สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รอบของวันจันทร์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตรเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งบนล่างตัวเดียวไม่ปักหลักนะคะ สถิติย้อนหลังทั้งหมด หก งวด เริ่มคำนวณงวดแรกจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกรานะคะ ตัวเลขสามารถวิ่งได้ทุกตำแหน่งนะคะ แอดมินไม่ได้ปักหลักให้นะ แล้วก็ไม่ได้ฟันไม่ได้ฟันธงให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เนาะ แอดมินไม่กล้าฟันธงนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าออกตัวไหนคงซื้อเองไปแล้วนะ มาดูกันที่สูตรนะคะ ในรอบนี้สูตรตัวเลขนะคะ จะเป็นหลักหลักแสนคูณด้วยสองนะคะ บวกด้วยหลักร้อยนะ บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย และตามด้วยสามคงที่นะคะ มาเริ่มย้อนหลังกันเลยนะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด งวดแรกนะคะ หลักแสนคูณด้วยสอง หลักแสนเป็นแปด แปด สอง สิบหก ได้หก ตัวหลังนะคะ บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยเป็นหนึ่ง บวกด้วยหลักสิบ หลักสิบก็คือหนึ่ง หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นห้า บวกด้วยสามคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม สามบวกสามเป็นหก นะคะ งวดแรกตัวเลขคำนวณออกมาได้เป็นเลขหกนะคะ มาดูผลวันที่หนึ่งกุมภานะ เลขหก นะคะ เข้าทั้งหมดสามตำแหน่งเลยนะ ถ้ารวมหลักแสนด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหลัก หน่วยนะคะ หลักหน่วยหลักร้อยและหลัก แสนนะคะ สามตำแหน่งเลย มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สอง วันที่หนึ่งกุมภาหลักแสนคูณด้วยสอง หลักแสนเป็นหกนะ หก สอง สิบสอง ตัวหลังก็คือเลขสอง บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็นหก หลักสิบก็คือหนึ่ง หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็นหก และตามด้วยสามคงที่ บวกกันนะคะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หก สามตัวนะคะ สาม หก สาม สิบแปด ตัวหลังก็คือเลขแปดนะคะ คำนวณวันที่หนึ่งกุมภาได้เป็นตัวเลข แปดนะคะ ผลวันที่สี่กุมภาตัวเลขแปดที่แอดมินคำนวณนะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยรอบนี้เข้าตัวเดียวนะ นะคะ มาดูงวดที่สาม วันที่สี่เดือนกุมภาหลักแสนคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบได้ศูนย์ บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยก็คือเลขหก หลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นเจ็ด หลักหน่วยเป็นแปด ตามด้วยสามคงที่ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ นะคะ งวดวันที่สี่เดือนกุมภาคำนวณออกมาเป็นตัวเลขสี่นะ มาดูผลวันที่แปดเดือนกุมภานะคะ เลขสี่มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ คำนวณงวดต่อมานะคะ วันที่แปดเดือนกุมภา หลักแสนคูณด้วยสอง หลักแสนเป็นเก้านะคะ เก้า สอง สิบแปด ได้ตัวหลังเป็นแปด บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลขสาม หลักสิบนะคะ ได้เป็นหนึ่ง หลักหน่วยเป็นศูนย์ ตามด้วยสามคงที่ สามบวกสามเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า ผลวันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภาตัวเลขห้าที่คำนวณนะคะ มาอยู่ที่หลักหน่วยตัวเดียวนะคะ เหมือนเดิม ต่อมา วันที่สิบเอ็ดนะคะ หลักแสนคูณด้วยสอง สี่ สอง แปด บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเลขสาม หลักสิบ หลักหน่วย และสามคงที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สี่บวกสามเป็น เริ่มผิดแล้วเนี่ย เอาใหม่นะคะ อ่า ไม่ลงตัวแล้วนะคะ อันนี้แอดมินเขียนผิดนะงวดหนึ่งนะคะ อันนี้ขออนุญาตแก้ในคลิปเลยละกันเนาะขออนุญาตนะคะ เป็นวันที่สิบห้านะคะ ตัวนี้แอดมินลืมแก้นะต้องขออภัยนะคะ เป็นวันที่สิบห้า ตัวเลขนะคะก็จะเป็น ศูนย์ หกนะคะ ศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดนะ อันนี้ลืมแก้นะคะ เอาใหม่เนาะ หลักแสนนะคะ หลักแสนเป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ บวกด้วยนะ หลักร้อย หลักร้อยเป็นเก้า หลักสิบก็คือหนึ่ง หลักหน่วยเป็นเจ็ด บวกด้วยสามนะคะ คงที่ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์ อันนี้ได้แล้วนะคะ แอดมินลืมแก้นะ วันที่สิบห้านะคะ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เสียเวลานิดนึงเนาะสำหรับวันที่สิบห้านะคะ คำนวณตัวเลขสูตรออกมาได้เป็นศูนย์นะคะ ผลที่ออกวันที่สิบแปดเดือนมกรานะคะ สิบแปดเดือนมกอ่ะ สิบแปดเดือนกุมภาเห็นไหม ลืมแก้อีกแล้ว รีบนะคะ สิบแปดกุมภานะคะ เพื่อนๆนะ ตัวเลขศูนย์ที่แอดมินคำนวณนะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะคะ แก้ตัวเลขตัวนี้ถูกหรือเปล่า แปดเก้าหกหกศูนย์แปดนะคะ ถูกนะ ตัวเลขมาเข้าเลขศูนย์ตัวหลักสิบนะคะ ต่อมานะคะ วันที่สิบแปดเดือนกุมภานะ หลักแสนคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก ได้หก บวกด้วยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยก็คือหก หลักสิบ บวกด้วยหลักหน่วย ตามด้วยสามคงที่นะคะ หก สอง สิบสอง สอง บวกแปดเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสาม ตัวเลขในรอบนี้ก็คือเลขสามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการช่วยตัดสินใจเนาะในรอบนี้นะคะ ตัวเลขวิ่งเลขเดียวนะคะ บนล่างได้เป็นเลขสามนะคะ ก็ใช้สติในการเลือกนำตัวเลขไปใช้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เสียเวลานิดนึงเนาะเพราะว่าตัวเลขแอดมินรู้สึกจะรีบไปหน่อยนะคะ ตัวเลขลืมแก้เนาะยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ